ขออนุญาตดูสักครู่
ฮะ
เจ้าดอกเอ๋ย มันทำไมเงียบจังเลยพอพี่ลูกหมีบอกเจ้าดอกเอ๋ยให้เรากรี๊ดให้ดังที่สุดในโลก
เฮ้ย
ชุดไหนกรี๊ดดังรับไปเลยห้าคะแนน
โอ้โห
เจ้าดอกเอ๋ย เจ้าดอกไอ้ จะประกาศต่ออยู่แล้ว
รอบเดียวพอ
ครับโอเคกรี๊ดออกมาแค่ลมหายใจเดียว
ฮะ
นะครับเอาใหม่เจ้าดอกเอ๋ย เจ้าดอกพับพึง ขอเชิญการแสดงชุดที เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
โหสุดยอดดอกฟักทอง เฮ้ยดอกมะขาม เฮ้ย สุดยอดอ่ะ
เก่งอ่ะ
ครับดอกจำปี
เอ้ย
เฮ้ยโอ้เก่งเกินไปแล้ว นะครับเจ้าดอกพับพึง ขอเชิญการแสดงชุดที่หนึ่ง นั่งเฉยๆก่อน
อ้าว
แล้วมาชมชุดที่สามแสดงเออ แม้เราจะอยู่ห่างไกลแล้วจะพาไปด้วยกัน แม้เราจะอยู่ห่างไกลแล้วจะพาไปด้วยกันเราลูกเสือมาแล้วที่ไหนก็ได้มี เราร่วมใจกันเป็น อ่ะนะครับเดี๋ยวทุกชุดดูกันดูชุดที่สามนะครับวิธีการนะเมื่อจับได้ชุดเราแล้วขวามือสุดคนแรกยืนขึ้น ขวามือสุดคนแรกยืนขึ้นสั่งเพื่อนเลยชุดที่สามตรง ยืนเลยครับ
ฮะ
สั่ง ชุดที่สามตรง ครับผม
โอ้โหเข้มแข็งมาก
คนสั่งก้าวมาด้านหน้าหนึ่งก้าว
ฮะ
คนสั่งก้าวมาด้านหน้าหนึ่งก้าวหันหน้าท่านประธาน
ชุดชุดที่สี่ชุดที่สี่
วัทยาหัด มือลงถอยหลังไปและสั่งเพื่อนแยกแสดง ครับให้เวลาเตรียมตัวหนึ่งเพลงชุดที่สามมาร้องเรื่องอะไรไม่มีใครทราบแต่เหตุเกิดณหมู่บ้าน
เพนกวิน
ลีเดอร์ไปไหน
ได้บอกกับพี่ชายกับน้องชายว่าลูกเอ๋ยเจ้าจงออกไปแสวงหาโชคซะเมื่อครบสองปีแล้วเจ้าจงกลับมาที่บ้าน
อืม อืม
เมื่อพี่ชายกับน้องชายได้ยินดังนั้นจึงออกไปแสวงหาโชคของตนเอง
ฮะ และแล้วแม่ดึงกระโปรงขึ้นโอ้ โอ้แล้วบอกอายุมากและแล้วเด็กชายทั้งสองคน
แล้ว วันที่กำลังเดินทางอยู่นั้นพี่ชายได้พูดกับน้องชายว่าข้าเป็นพี่เจ้าใช่หรือไม่ เมื่อน้องชายได้ยินดังนั้นจึงพูดว่าใช่
อืม
ถ้าเช่นนั้นพี่จะเข้าไปทำงานในเมืองส่วนเจ้านั้นเข้าไปทำงานในป่าซะ
อ่า มันตัวเองทำงานดีเหลือเกิน
เมื่อน้องชายได้ยินดังนั้นจึงเข้าไปในป่า
เข้าป่า
เมื่อพี่ชายได้เข้ามาในเมืองแล้ว
เมื่อพี่ชายเข้าไปในเมือง พยายามดูให้รู้เรื่องนะฮะ ในป่าก็ยังอยู่นะฮะในเมืองก็มีแล้ว
มิวสิก
อยู่ที่ชายทะเล ลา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 
ส่วน
นี่คือในเมือง
ส่วนน้องชายนั้นเมื่อได้เมื่อได้เข้าไปในป่าก็ได้ไปเก็บรากไม้สมุนไพรเพื่อจะนำไปขายที่เมือง
อืมไปเก็บสมุนไพรนั่นเอง
และแล้วน้องชายนั้นก็ได้ไปพบกับกระต่ายป่าตัวหนึ่ง
กระต่ายสีชมพู สวยงามมาก
เมื่อน้องชายได้เห็นกระต่ายตัวนั้นก็รู้สึกสงสารเนื่องจากว่า
ฮะ
ถูกนายพรานยิงที่ต้นขา
โอ้
เมื่อกระต่ายป่าได้เห็นดังนั้นจึงพูดว่าท่านควรจะไม่กินฉันหรอกนะ เมื่อน้องชายได้ยินนั้นจึงพูดว่า ข้าไม่กินเจ้าหรอกข้าต้องการจะช่วยเจ้า
อ่า
และแล้วน้องชายก็ลูบหัวของกระต่ายป่าทันใดนั้น กระต่ายป่าก็กลายเป็นเจ้าหญิงผู้เลอโฉม
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยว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 อันนี้เลอโฉมแล้วเหรอ เจ้าหญิงคงมาจากประเทศจีนแน่นอนนะฮะ ดูจากดวงตาแล้ว
แล้วเจ้าหญิงกระต่ายก็พาน้องชายนั้นไปสู่ปราสาทของตนเอง
ปราสาท
เมื่อเจ้าหญิงกระต่ายพาน้องชายมาถึงปราสาทของตนเอง พระราชากับพระราชินีก็ยินดียิ่งนัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับมาตรงด้านหน้ากองไฟครับ
ก็ยินดียิ่งนักเนื่องจากว่าเจ้าหญิงนั้นถูกแม่มดสาปให้กลายเป็นกระต่ายป่า
อืม
และแล้วเจ้าหญิงกับน้องชายก็ได้แต่งงานกันอย่างมีความสุข
อ้าว แล้วพี่ชายมัวแต่ไปชายทะเลอยู่นั่นแหละ รู้เรื่องไหมเนี่ยน้องแต่งงานแล้ว
น้องชายนั้นได้ไปเชิญพ่อแม่ของตนให้มาอยู่ด้วย
โอ้ยอายุมาก โอ้ยเดินเหินลำบาก
น้องชายนั้นก็ได้ไปเชิญพี่ชาย แต่เนื่องจากว่าพี่ชายนั้นไม่ยอมมาเพราะ
ติดอยู่ที่ชายทะเล
พี่ชาย เพราะพี่ชายนั้นละอายที่ตนเองได้ทำกับน้องชาย แต่ได้แอบอยู่ไกลๆ ไม่ให้ใครเห็น
นะ โอ้โหไกลมาก ไกลซะมองไม่เห็นเลย
น้องชายกับเจ้าหญิงกระต่ายก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
และเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนทำดีย่อมได้ดี คนทำชั่วย่อมได้ชั่ว
ถ้าทำมั่วล่ะ ได้เป็น ถ้าทำไม่เป็น ลองดูแล้วขนมนี่ถือมาทำไมฮะ อยากรู้ว่าขนมนี่ นี่จะทำอะไรอีกฮะ เฮ้ยจับปั๊บ
Music มา
เฮ้ยจับปั๊บอะไร
อยู่ที่ชายทะเล
อยากให้เธอรู้จักความรักที่มาจากใจ อยู่แห่งไหนรักยังตามติดไป ลองเปิดใจเธอจะได้มองเห็นและได้เจอ ความหมาย ตั้งแต่ฉันรู้จักความรักของพระเยซู ได้เรียนรู้ฉันจึงได้เข้าใจ ความสุขจริงไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยดวงตา แต่ต้องสัมผ ผัส ด้วยใจ ความรักช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนทีละนิดให้ฉันเป็นคนใหม่ทุกวัน ความรักช่วยผูกเธอและฉัน ให้เรารักกัน ด้วยรักจากพระองค์ ตั้งแต่ฉันรู้จักความรักของพระเยซู ได้เรียนรู้ฉันจึงได้เข้าใจ ความสุขจริงไม่ใช่สิ่งที่เห็นด้วยดวงตา แต่ต้องสัมผัส ด้วยใจ ความรักช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนทีละนิดให้ฉันเป็นคนใหม่ทุกวัน ความรักช่วยผูกเธอและฉัน ให้เรารักกัน ด้วยรักจากพระองค์ ความรักช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนทีละนิดให้ฉันเป็นคนใหม่ทุกวัน ความรักช่วยผูกเธอและฉัน ให้เรารักกัน ด้วยรักจากพระองค์
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า